สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการพัฒนากิจกรรม Unplug Coding เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด เราจะเห็นได้ว่ากิจกรรม Unplug มีการพูดถึงกันเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่มีหลักสูตรวิทยาการคำนวณ ที่จัดให้ผู้เรียนมีเรียนทุกระดับชั้น กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Unplug เป็นแนวการจัดการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ เพื่อสร้างความเข้าใจบนหลักพื้นฐานคอมพิวเตอร์และตรรกศาสตร์ ผ่านกิจกรรมการเล่นโดยที่เราไม่ใช้คอมพิวเตอร์ โดยกระตุ้นให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างสนุกสนาน และสามารถฝึกทักษะกระบวนการคิด การใช้ความคิดสร้างสรรค์การคิดอย่างเป็นระบบและทักษะในเรื่องของการสื่อสาร มุ่งเน้นให้ผู้เรียนนะคะ เข้าใจถึงเทคนิคพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ เพื่อการเตรียมความพร้อมสู่การต่อยอดความสนใจของผู้เรียนในอนาคต แต่ด้วยข้อจำกัดนิดนึงค่ะ การใช้งานของคอมพิวเตอร์นั้น เป็นการเรียนรู้จึงเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนากิจกรรม Unplug เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดจึงตอบสนองผู้เรียนได้เป็นอย่างดี กว่าการเรียนโดยใช้คอมพิวเตอร์ โดยการเรียนผ่านกิจกรรมแบบลงมือทำ กระตุ้นความคิดและการแก้ปัญหาของผู้เรียน จากข้อมูลเบื้องต้นเราจะเห็นได้ว่า จึงได้เกิดการพัฒนากิจกรรม Unplug Coding เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดขึ้นมา เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพของกิจกรรม Unplug Coding ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดเชิงคำนวณ
โดยข้าพเจ้าได้ใช้หลักการออกแบบของ Design Thinking Process ห้า ขั้นตอน และรูปแบบของ ห้า อี ขั้นตอนแรก เราทำการศึกษาค้นคว้าและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เราจึงพบว่าการใช้นวัตกรรมช่วยแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนได้ ซึ่งปัญหาที่พบส่วนใหญ่ก็คือ ครูส่วนใหญ่ยังคงยึดการสอนแบบบรรยาย มากกว่าการสอนในรูปแบบอื่น สอง เนื้อหาวิชาบางรายวิชามีเนื้อหาสาระการเรียนรู้มาก และบางวิชาก็มีเนื้อหาเป็นนามธรรมยากแก่การเข้าใจ สาม ปัญหาเกี่ยวกับสื่ออุปกรณ์การจัดการเรียนรู้ในบางเนื้อหา มีสื่อและอุปกรณ์การจัดการเรียนรู้ไม่เพียงพอต่อการนำไปใช้ จากปัญหาที่เราเจอทั้งหมด เราก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการของ Design Thinking Process ห้า ขั้นตอน โดยเริ่มจาก Empathize เข้าใจถึงปัญหา สิ่งที่ต้องการพัฒนา ปรับแก้ไขเพื่อหาหนทางที่เหมาะสม และแก้ปัญหาให้ตรงจุดค่ะ จากนั้นค่อย define ก็คือการกำหนดปัญหาให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อ idea ระดมความคิด และแนวทางการแก้ปัญหาในรูปแบบต่างๆ จากนั้นก็เริ่ม prototype ค่ะ สร้างต้นแบบขึ้นมา เพื่อนำไป test ทดลองใช้ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพตลอดจนประเมินผล แล้วเราก็นำข้อดีข้อเสียมาปรับปรุงแก้ไขก่อนนำไปใช้จริงอีกครั้ง ในขั้นตอนของการทำกิจกรรม ตัวข้าพเจ้าเองจะใช้รูปแบบของ ห้า อี การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้เข้ามาช่วย เพราะว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเริ่มจากการกระตุ้นความสนใจ พร้อมตั้งคำถาม เพื่อให้นักเรียนช่วยกันตอบ จากนั้นก็ให้นักเรียนช่วยกันคิดวิเคราะห์หาคำตอบช่วยกันอธิบายเพื่อหาข้อสรุป ส่วนตัวของครูเองนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการขยายองค์ความรู้ โดยเราจะประเมินผลจากการร่วมกิจกรรมของนักเรียนทุกคน ผ่านการสังเกตนะคะว่านักเรียนสามารถตอบคำถามได้ไหม สามารถแก้ปัญหาได้หรือไม่ เพื่อแสดงถึงความเข้าใจของเนื้อหาของบทเรียนนั้นๆ ผลสำเร็จของนวัตกรรม จากการทำกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีทักษะหลักการทำงานแบบเป็นขั้นตอน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีสมาธิ มีความอดทนในการทำกิจกรรม เกิดทักษะกระบวนการคิด ค้นคว้า สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ เกิดเป็นกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดแก้ปัญหา สามารถตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ และยังเป็นแนวทางในการพัฒนาเทคนิคการเรียนการสอนด้วยกิจกรรม Unplug Coding และสามารถประยุกต์ใช้กับวิชาอื่นๆได้
ปัจจัยของความสำเร็จ ผู้บริหารและคณะครูให้ความเห็นชอบและให้ความสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรม Unplug Coding ครูผู้สอนเองก็ได้ปรับวิธีการคิด เปลี่ยนวิธีการสอนมาเป็นผู้ที่ชี้แนะในการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และปฏิบัติกิจกรรมในการเรียนการสอนของครูผู้สอนนั้นมากขึ้น